ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมทุกคนใจเย็นก่อนนะคะใจเย็นก่อนค่ะใจเย็นนะคะใจเย็นกันก่อนค่ะเดี๋ยวท่านประธานมานะคะใจใจเย็นก่อนค่ะ ใจเย็นค่ะใจเย็นใจเย็นก่อนนะคะขอร้องนะคะ ใจเย็นก่อนค่ะท่านประธานกำลังมาค่ะ ไม่ยอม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 
โกหกอะ ใส่ร้ายกันชัดๆเลยแบบเนี้ยเอาไว้ไม่ได้แล้ว
เดี๋ยว อย่าใจร้อน
ไม่ใจร้อนได้ไงอะนี่ตั้งแต่เกิดมานะไม่เคยมีใครด่าฉันแบบนี้มาก่อน ฉันจะไล่ออกให้หมดทุกคนเลย
นี่ คนงานทุกคนมีภาระต้องเลี้ยงดูครอบครัวเราจะไปไล่เขาออกแบบนี้ไม่ได้
แล้วยังไง ให้ฉันโดนด่าฟรีอย่างเงี้ยหรอ
เขาแค่พยายามทำไปเพราะว่าเขาไม่รู้ เราเข้าไปอธิบายให้เขาฟังดีๆเขาคงเข้าใจไม่ต้องแช้ลม เดี๋ยวพี่ไปพูดให้เอง
ไม่ยอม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  ไม่ยอมไม่ยอม ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม
เอาล่ะทุกคน เงียบก่อน ใจเย็น พวกเรากำลังเข้าใจผิดกันนะครับ ป้าศรีนวลลาออกจากบริษัทไม่ได้ถูกไล่ออก
ไม่เชื่อ ไหนหลักฐาน ใช่ไหมเราใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนสิฟังฉันพูดก่อนนะ
เดี๋ยว หยุดก่อน ที่ป้าศรีนวลลาออกเพราะคุณลลฤทธิ์เห็นว่าป้าบาดเจ็บคงไม่เหมาะสมที่จะไปทำงานที่โรงงาน ก็เลยย้ายป้าไปทำงานที่บ้าน ถ้าเกิดว่าพวกเราไม่เชื่อเนี่ยจะส่งตัวแทนไปถามป้าเองก็ได้นะ
อ้าวจริงเหรอ
แล้วใครบอกว่าแกโดนไล่ออกวะ
เออ
เออใครบอกอะ
เอาล่ะพนักงานทุกคนใจเย็นก่อนนะครับ ฟังผมให้ดี ตอนนี้คุณลลฤทธิ์เนี่ยรับอุปการะครอบครัวป้าศรีนวลทุกคน ทั้งป้าแล้วก็ลูกของป้าตอนนี้ได้ย้ายไปอยู่ที่บ้านของคุณลลฤทธิ์เรียบร้อยแล้ว
นั่นไงว่าแล้วว่าท่านประธานคนใหม่ของพวกเราอ่ะเป็นแม่พระของพวกเราทุกคน
ทำไมเชื่อง่ายอย่างเงี้ย
พวกเราทุกคนปรบมือให้ท่านประธานหน่อยเร็ว ดูสิท่านประธานคนใหม่ของเราอ่ะทั้งสวยทั้งรวยทั้งเก่งแล้วก็ใจดีอีกด้วยนะคะ
พวกเราต้องขอโทษท่านประธานด้วยนะคะ
อ่าโอเค โอเคไม่เป็นไรนะครั้งนี้ แต่ถ้าต่อไปนี้เนี่ยมีเรื่องอะไรแบบนี้เกิดขึ้นอีกเนี่ยให้มาถามฉันตรงๆเข้าใจไหม ข่าวลือเรื่องเนี้ย ใครเป็นคนปล่อย
เปล่าค่ะ เฮ้ยเปล่า ก็ลือต่อๆกันมานะคะ มีมีป้ายประกาศติดทั่วเต็มไปหมดเลยค่ะ เต็มไปหมดเลยค่ะ
ยายชมเบอะ
โอ๊ยท่านประธานด่าพวกเราเหรอคะขอโทษขอโทษค่ะ
โอ๊ยไม่ใช่ฉันไม่ได้ด่าพวกเธอ
อ้าว
เอาล่ะผมรู้ว่าที่ทุกคนทำไปเนี่ยเพราะว่าเป็นห่วงป้าศรีนวล แต่ทีหลังเนี่ยทำอะไรให้คิดให้รอบคอบก่อนหาข้อมูลให้รอบด้าน เข้าใจไหมครับ
เข้าใจค่ะ
ตอนนี้ทุกคนเข้าใจเรื่องทั้งหมดแล้ว
ค่ะ
แยกย้ายไปทำงานได้
ค่ะ ไปทำงานค่ะงานไปทำงาน
อาจเป็นคนนี้ที่เฝ้าตามหา ที่ฉันรอคอยมาแสนนานคนที่รักฉัน และทำให้ฉันรักทั้งหัวใจ เอาให้ความรักฉันบอยบินไปหาเธอ ให้ใจไปเจออีกครั้งของใจ จะฝากความรักเอาไว้ ไว้ที่